โอเคนะ ของจริง โอเคนะครับ เห็นนะครับนู่นครับเจ้าของช่อง
สวัสดีครับ
เห็นนะครับนี่นะครับ เจ้าของช่องจริง ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ เจ้าของช่องนะครับ
วันนี้เราก็มารอดูงูนะครับ มารอขอถ่ายดิ
โอเคโอเคนะครับ จะมาทำอะไรครับ
มาดูครับ
นี่นะครับตัวแดน
แล้วพี่ไปถ่าย
โอเคนะครับ
ต้นไม้ด้วย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปทำอะไรให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนที่เขาปีนกันเลยนะครับ Let's go
พี่ถ่ายอะไร
โอเคนะครับ นี่นะครับ เขาก็ไล่ไปปีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอไปหันตัวแดนก่อนนะ โอ้โห my god skill เดียวนะครับ ตกเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับตัวแดน เอานะครับ นี่ก็คือบ้านผมนะครับ ผมก็เป็นยูทูบเบอร์อีกช่องหนึงนะครับ นี่นะครับ บ้านผม ดูนี่นะครับดูนี่ดูนี่นี่ครับโฉมหน้าเจ้าของ
แดงเลยนะครับ นี่คือสภาพที่ตกต้นไม้
ใช่ครับ
เห็นหรือเปล่า
นี่ โอ้ my god เห็นนะครับ เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
ไหน สแกนเสื้อหลังหน่อยดิ มาครับ ยืนอยู่นิ่งๆนะครับ เห็นนะครับ เสื้อหลังของแจ็คแป๊บโฮนะครับ
ดาวที่ลงจากดวงชัดแกงไอ้นี่ก็ใส่เหมือนกันนะ
มา นี่ โอเคนะครับ ผมก็ได้เจองูที่รูนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนที่ตัดคลิปนะ3 2 1นี่นะครับ ก็จะเป็นสีหน้าตอนที่คนที่มาดูนะครับ นี่นะครับ เจ้าของช่อง
งูอะ
ไหนครับโซเชียลกีฬาสีนะครับ นะครับหันหลังนี่นะครับหันหลังเลยครับ
งูอะ
นี่ไปตรงนี้นู่นนะครับ เจอเลยนะครับ ตอนนี้นะครับโอ้เจ้าของช่องนะครับ ตึงจัดเห็นนะครับผมกับเจ้าของช่องนะครับ ก็ได้มาลง ไอ้บ่อนี้เลยนะครับ
อย่าตกนะเว้ยจะขึ้นไปข้างบน
นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปตัดภาพตอนที่เขาไปขึ้นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเขาก็ได้